เราสามารถดึงดูดเงินเข้ามาเปรียบเหมือนดอกไม้ดึงดูดผีเสื้อ ถ้าใครอยากให้ ดึงดูดเงินเข้ามาหาเราในทุกๆวันนะครับ เราต้องทำตัวให้เหมือนกับ ดอกไม้ที่กำลังดึงดูดผีเสื้อ นึกภาพตามนะ สมมุติว่า เงินเปรียบเสมือนผีเสื้อเนี่ย หลายๆคนจะใช้วิธีการออกไปหาเงิน ไปวิ่งไล่จับเงินนะครับทำงานแลกเงิน แล้วเงินมันก็จะหายาก เงินมันก็จะ ถ้าถ้าเปรียบเหมือนผีเสื้อก็คือเราไปวิ่งไล่จับผีเสื้อใช่ไหม แล้วผีเสื้อมันก็จะบินหนีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเปลี่ยนวิธีการใหม่ก็คือ เราจะต้องทำตัวให้ดึงดูดเงินทำตัวเปรียบเสมือนเราเป็นดอกไม้ที่ สวยงามส่งกลิ่นหอมนึกออกไหมครับ แล้วผีเสื้อก็จะบินมาหาเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องมีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเอง มีช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือช่อง TikTok แล้วเราก็เอาสิ่งที่เรา มีความสามารถหรือเป็นประโยชน์กับผู้คนนะครับ มาแบ่งปันบนโลกออนไลน์นะครับ สิ่งที่เราแบ่งปันออกไปปุ๊บ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเขา พอเป็นประโยชน์กับเขาแก้ปัญหาชีวิตให้เขาได้ เขาก็จะเข้ามาหาเราเอง พอเราดึงดูดผู้คนเข้ามาเนี่ย เขาเรียกว่าผู้คนนะครับ เงินเนี่ยจะเข้ามากับผู้คนนึกออกไหม พอเราสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้เยอะๆ เงินมันก็จะตามมาด้วยนะครับ ผมก็ใช้หลักการนี้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ออนไลน์ในการให้ประโยชน์นะครับ แบ่งปันสิ่งดีๆ บนโลกออนไลน์ในช่อง TikTok ทั้งในเพจ ทั้งในเฟซส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับที่ผมได้ในเดือนนี้นะครับ ใน สิบเอ็ด วันที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าอยากให้เงินไหลเข้ามาแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อย เราต้องออกมาให้ประโยชน์ให้คุณค่ากับผู้คนนะครับ เปรียบเสมือนดอกไม้ที่ดึงดูดผีเสื้อเข้ามาหาเรา